ทำยังไงลูก ทำยังไงคะ ทำยังไงเอา อย่าขี้โกงนะ โตเป็นสาวแล้วนะ หนูอย่าขี้โกงนะ อืมรู้อยู่ว่าง่วง แต่เวลาเอาของเอาของยังไง <laughs> เอาของจากผู้ใหญ่ทำยังไง หนูเอาของจากผู้ใหญ่หนูทำยังไง <laughs> อ่ะหนูอย่างงอแงนะ หนูห้ามงอแงนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ หนูทำยังไงเอา หนูจะทำยังไงเอา หนูจะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เหรอ เอาอย่างนี้เหรอ ไม่กินใช่ไหมหนูจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อย่างนี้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  อย่างนี้อย่างนี้ เห็นสิรับเลยพี่น้องนี่นี่นี่ใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม ชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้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  หลับไปเถอะเบิ้งพี่น้องนี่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  อันนี้นี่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  หนูเป็นคนดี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  หนูเป็นคนเก่ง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  ของเก่งของแม่แอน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  คนเก่งพ่อบอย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  คนดีของยาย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  หลับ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  หลับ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  หลับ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  อะไรเล่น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  คนนี้ขี้เล่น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  อะขี้เล่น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  ขี้เล่นมากๆเลย เอาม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 า มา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  เอาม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 า เอามามามา เอา อืม อืมอันอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ โอ้ยอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้ อืม อ่ะหลับสรุปหลับนะ หลับแล้วนะหนูจะหลับแล้วนะ เอ มานอนด้วยกัน เอ เอ อ่ะ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จะเฮเพลงกล่อม ขอบคุณดาวค่ะ ขอบคุณดาว